สบายดีพี่น้อง
ลูกเขยได้พร้อมนั่งอยู่บ่
ลูกเขยบ่พร้อมก็ได้พร้อมแล้วลูกเขยว่ะพี่น้องเอ้ยอัน
บ่พร้อมก็จำเป็น
พี่น้องเห็นในขีบเท่ากระตาหนึ่งนะมาเฮาเทือนผู้ที่เฮ็ดเอเล่อยู่
เอ้า
ว่าจะเอามาให้ยายแปยายแปก็มางุมหอยไว้ ผัวแม่ยายแปงุมหอยไว้คักแน่บ่ได้กินซ้ำ
จังหวัดสวยน่ะตัวนี้น่ะ สีดำตัวน่ะมาแบบ ดำตัวน่ะแล้วสิกิน
ไปต้นผู้งุมหอยเนาะ กระตาหนึ่งอะลีได
คือว่ามึงว่าซั่น คือว่ามื้อแรกกูสิกินผัก
<laughs> อย่าหามเคยผิดหวังดังโปะโลดกูก็ว่าสิมาหอยไปใส่ลาบเท่าบัดคักๆ อ้อนมาละแช่น้ำเมียนเฮาคิดว่ามันสิคืออันเท่าอยู่น้องอันได้ยายแป
น้องบ้านน่ะนะ
เออมันเป็นส่อขึ้นนะ หวายก็มาแช่น้ำมาแล้วเจ้าบาดนี้บัดไปปั้นเพราะว่าติดสวิงจุดตุตุนต่วยไปละบาดนี้ดึงก็บ่ออกแต่กันเนี้ยเป็นต่วยๆเห็นแต่มันเน่าตัวน่ะเนาะ
เข้าบ้านน้องเมฆงาม
หาคือรถเข็นนะเวียน
น้อย
อีซีซีเอ้ยมึงว่าสิกินกะคักใช่บ่เฮ้ย แต่อีต้น ได้ซะแตกซ้ำ
มาเหี่ยวใส่ติ มาเหี่ยวใส่รถเข็นนั่น
โอ้ทั้งนั้นก็สาวนะ
ลุกลุก
จะเป็นดุใส่กันคักเนาะ สาวหน้าอึกกระทึก
มันจะมาเหี่ยวใส่รถเข็นบ่ล่ะ
อ้าว มันปวดเลย
ลงมาเด้อ มันเหี่ยวใส่แล้วรถเข็น บ่ได้เอามาเผื่อ นี่ไหน
เอาเสือห่อเอา
มันถืกใจมันนะ
บ่ลงนะลูก บ่ลงนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
บ่ได้ไปเอาอยู่ใกล้ๆ ได้ยายแปรอยู่หนองหญ้าอีกิผู้อยู่ดอนเสือโกกผู้ อันความไปน่ะสิว่าได้ซะความว่าสิกินคักๆ นะว่า ยายแปรก็สิได้กินคักนำกูคักๆ บาดนี่ว่า
แดดมันฮ้อนเด้ มื้อนั้นบ่ได้ฮ้อน
มาฮอดผวาเอเล่อยู่ มาบิดใส่สวิงก็ติดสวิงต่วยต่วยไป มันก็บ่ได้กินตัวนั้นแล้วว่านั่นนี่
โทรศัพท์ก็ตายเดี๋ยวนี้ ยากกันใช้อยู่
แต่อีตน อากาพี่น้องงามๆ ดูหาแต่เพิ่นเมตตาจะว่าซื้อจ่วยบ่จัก บ่เคยสบายดีพี่น้องจักเทื่อนะคะ สบายดีงามๆ มึงดูหา เอ้า อายกล้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ฮะ ก็นั่นแหละจะว่าให้สบายดีงามๆมึงดูเถอะเพิ่นเมตตาเพราะว่าเอาไปซื้อให้พวกน้องซีใหม่เนี่ยได้หนึ่งเครื่องเพราะว่าผัดสิเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเด้อค่ะ
ไอ้เพศอะไรอยากลงอยู่บ่นี่ก็ได้ เอาไปทางรถฮะ แล่นเลยอยู่ขั้น
งามๆดูยังวะพี่ สบายดีพี่น้องงามๆดูหันหน่อยไว้
อ่อนข้อแม่
เธอเพิ่นให้รางวัลก็มีเด้อเนาะ
อ่อนข้อแบบนั้นนะ สบายดีแบบอ่อนข้อแบบ
อายกล้องว่าสิพี่น้องเอ้ย ว้าวขนาดนี้ยังบ่สบายดี <laughs> อายกล้องเหรอ มึงต้องฝึกพี่ใหม่เด้อสิ มึงต้องให้แบบให้มือเราอ่อนๆ เป็นยังมาจากตายตกน้ำบ่ อู้น่าจะงามนะพี่ เอาแบบไก่ตอดเขาดูฮะ
ฮะ
ไก่ตอดเขา
ไก่ตอดเขาไม่ได้
เอาไว้ๆดิตอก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 ไปดิ
โอ้ยทำนี่เขายังมาไหวอยู่สิ
อีกไว้กว่าอีกจักหน่อยหนึ่ง ผู้แหลนลงไปเทียงอะค่ะไป กี่เห็ดแล้ว
เอ้ย มึงก็บ่มีเกิบท่านเนี่ยบ่อันไอ้อัน
เกือบก็จะได้ยิบเอา
นี่น่ะยิบเอาอ่ะจ้ะ
ไฟแอน
มีเกิบท่านให้มันน่ะบ่
ไฟ
ควายนี่แหละ
นั่นนะเพียงปากนั่นน่ะ
พี่นี่ แล้วก็ยังบอกว่าให้กราบงามๆก็ยังว่าสบายดีพี่น้องงามๆก็ยังว่าด้วยน่ะ เธอเพิ่นท่านให้เอาเกิบหนึ่งคู่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องให้ได้สนะ ก็เลยบอกกราบซะ ป้าหอดเที่ยงอะไรบ่อีน่ะ ยายแปรสิไปเอามาดำนะคะ หายายแปรอยู่นี่ดอก กะมันใหญ่พี่น้องดำมันแหละนะเลยหล่น ชั้นจบหลบอยู่มันกะแก่ ฮอดใช้หรือว่านะฮอดเที่ยงหรือบ่อันนั้นนะ
ท่านให้ดอกบัว ท่านเกิบกับโทรศัพท์นะ
<laughs>
ผู้ได้สิท่าน
กระท่านแล้วจะว่าพี่เอ็น โพดโพอะไรได้
เจ้ามาอยู่ใกล้แห้งเต้งฮ้อนเดี๋ยวนี้
มันเป็นอะไรมันกดดันบ่
มันกดดัน
<laughs> ให้สบายดีพี่น้องเอ้ยกดดันว่าสิว่าได้สิตายเลย
ขี้มูกแตกขี้มูกแตก
ไห้เลยสับบังคับบัดบ่จักไห้จักห้องเลยโอ้ย ผู้ โธ่ให้สบายดีก็จนไห้บ่ได้นะ นักหน่วงเลยได้นี่สิเอ้ย เมืองพวดผู้สีดำหน้าพี่น้องป้าโธ่
ผู้ใดถ้าคนขายก็บ่ได้
ก้นพายผู้กระดำสีดำสิเป็นไหหน้าเบิดแล้วนะนี่นะ <laughs>
จักดู ว่าสิไปอยู่ได้
ใส่ไฟอีกบาทนี่อ้าวบาทนี่
ส่งมันยังบ่ จะพอ มันมาดำไว้ใครเหรอ
ปั้นเผาตัวไอ้พวกนี้เนาะ
พี่ จะว่าเฮาบ่อยากกินข้าวแท้บ่ นี่ดอก
เอาว่าหอยน่ะน้อย
เอาอะไรเนาะ
กูหน่อยไปตาตามง
จะเอามาออก
เท่าโต๊ะแช่น้ำเกลือนะคะ
ใต้ต้นถากินลาบเท่า
เศร้าบ่เนี่ย ตัวแล้วมันตายเขาก็เลือกสิ
โอ้ยพระแช่น้ำเกลือบักหลายๆหนึ่งคนเราพระสิดอง
โอ้ย อย่าทิ่มลงไปนะเอาเลย ดีเก็บให้โตเลย
ตะกร้าทั้งเทิงเขาลืมแนมแล้วเบิดเลยเนาะ
ยังท้องตา
สองตา
ว่าจะขึ้นสามอยู่ ก็ดำหน้าสาวก้อนพอ
3 บาท 3 บอยังดำตะกร้าหน้าบ่ทันดำก็สิไปสาม
เกี่ยวขึ้นให้งัวนะกระท้ายสอบเลย
ไปตะหมวนลีพี่จะดำนี่ ตะหมวน
มาลงมาเบิ่งมา ลองเบิ่งดู
จบคลิปก่อนจะที่ลงซอย
ผู้เดียวกับท่านดำเชยนะสองคนสามคน
ข้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยได้เลย
ถูกแข้งประตูไปจ้าพี่
มันเป็นอะไร
มันขี้งัวได้นะ
ตัวจนยิงยี่ใส่พี่น้อง
เกี่ยวออกเจ้าเนาะ ยังคืออยู่
จักเป็นยังมือก็ได้จับยากจับยากเด้อ นี่มา นี่นะ
แข็งแบบนี้ มันอะนะหัวก้า
ไอ้พาบ่วนนั่งกินข้าวตอนกิน บ่
พากันกินข้าวกันยังยาย
เฮ้ยชุบหน่อไม้ เอาหน่อไม้มาก่อแต่เขา
ดำก็บ่ได้ห่างเนาะ น่ะที่หนึ่งดำก็ดิ พี่ต้นน่ะมันทอนล่ะ
มันบ่ลง ปักช้ำปักได้ สี่นี่
เอาไม้เน็บใส่ตีนคือเขาหั่นติ เห็นมันก็จะออกในคลิปน่ะ เอาไม้แล้วไม้มาเน็บใส่ตีนแล้วก็ซี่
ดูบ่ สี่
มันเทิงแล้วเนาะผู้เฒ่านี่ มันนี่เมื่อพุ่นเนาะ เมื่อกลางยังอุคลุกอยู่พุ่น
ไป
ผู้เฒ่าเอ้ย
เมื่อเน่งลวดอ้อมหน้าอยู่ทงน่ะ ปลาดำเราสิปล่อยแล้วมีบ่เลี้ยงงัวเราเลี้ยงตามแคมอะนะ นิ่งพอบ่นิ่งลงลุ่มๆนิ่งเฮี้ยงให้หน้านะ
แต่นั้นยังอันงัวพญาชอนยังมากินเขาได้มัน
นิ่ง ลงเฮี้ยงลุ่มๆนะ
หน้าเรางามเด้อ
งาม
อย่าบ่ ยืนยืนยืน อย่าตีอุ้ยเอาเลย
โอ้ยปลาดำนั่น เลี้ยงไม่ใช่ก็ได้ แล้วก็ปล่อยไปดอก
เลาะเลี้ยงไงมื้อนี้ กลับมาเพราะว่า นิ่งลวดอ้อมที่อยู่เฮ้อว่ะพยังเหี่ยงเฮ็ดแล้วว่ะ
แม่นว่า
นั่น เบิ่งแน่ๆๆเบิ่งแน่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง